บาทเอาไปเอาเรื่องกระป๋องนะ20 บาท20 บาท
อ่ะ
เออไปแล้วเนี่ย20 บาทรถ
โอ้ ยถอน เดี๋ยวมันซอกซอกเล็บแม่เนี่ย
นะ หน่อยนี้
เออ
เอาแล้วแต่จะมาเอา
ไม่นั้นนี่ตกหูตายครับ
เนี่ย
ออกเสียงเนาะ
ตกหูตายอ่ะ
โอ้ ใหญ่หญิง
เดี๋ยวเตียงมา
เที่ยงกับ
วัยรุ่นไม่มีเพื่อนเหรอลูก
เที่ยงบ่เนี่ยตั้งแต่เที่ยงบ่เนี่ย
เพื่อนไปไหนหมด
แม่น
ถึง5 โมงละเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่5 ทุ่ม ก็ได้เศร้าเมื่อกี้เนี่ย ผมนี่กันแข่งขนาดว่าให้
เฮ้ย โอ
5 ชั่วโมง
เล่นกั้นที่มือไว้ปะ
คืออ่อนแท้
แมนเลยอยู่นี่แหละคู่มือคู่มือมือกันมารถ
เข้ามาเลย โต้เข้ามาเลย
อยู่นี่แหละแข่งกันตั้งแต่ 11 โมงกว่าเนี่ยก็เริ่มเล่นกันแล้วเนี่ย
เออใครอยู่
ไปแต่เช้าก็ได้เล่นแต่เช้าล่ะ
10 โมงเออ11 โมงเที่ยงนี่ล่ะเที่ยง
เริ่มแข่งกัน11โมงเที่ยงกันมา
ส่วนมาก ส่วนมากเที่ยง
บ่ละบ่มาซุมื้อป่านนั้นล่ะมื้อมีเงินก็ค่อยมามื้อบ่มีเงินก็บ่
อันนี้เตรียมอะไรเตรียมอยู่เลย
เออกันสั่นละบักปื้ม
มาตัวเนาะ
เอาคือกันล้างมือ
กัน
ไม่ใช่อะไรเตรียมอยู่เลย
เขากับมาล้างมือเขากับมาแต่ว่ากันเพิ่นได้เล่นได้เล่นรถหลังมาเล่น
เออมีเงินค่อย
บักปื้มกันให้สั่นละ
คู่มือ
แต่กันมาก่อนก็เจอกันก่อนนั่นละ
เกือบคู่มือเกือบคู่มือเกือบคู่มือคู่มือ้
โอ ยมันเป๋ตรงนี้ว่ะ
แตงปงแปงไม่ละ10 บาท20 บาทนะนี่
ไอ้โซ่
เอาเพิ่นได้ไหม โอ้โห ไปแล้วเนี่ย
ฟุบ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 
พี่สอนว่ะ พี่ไปโดน
เอานี่ละ
เอาโดนว่ะโอ้ยหามืออุตส่าห์เสียว่ะ
บาดฟุก บาดฟุกบาดฟุก
บุฟุกแล้วฝีมือข้างนี่แล้ว3 เม็ดแล้ว4 เม็ด
โอ้โห
6 5 เม็ด
เก้า
ฮะเก้าอ่ะ
ยาว
ผมนอกเจ้าหลุดไป5 เม็ดแล้วพี่แม็กเลย
บอก
6 เม็ด
เอาไปอยู่ละ
ไม่บ่อยไม่บ่อย แล้วที่เอาหรอวะ
เราจะบ่อยบ่อยบ่ลุง
7 เม็ดเอาเท่านั้นอวยทั้งนั้นล่ะ
เฮ้ยบัง
ไอ้ก่อนนิดนึงอยู่เด้อ
โอ้ยไก่แท้ ไว้
โอ้
เกิน
ไปแล้วไม่ได้โดนนะ
ดูดิ
จะถามไป
สอนแล้ว
น้ำเงินซื้อจึงปึงอยู่บัดนี้
ล่วงมาบางหนึ่งโดนล่วงมาอีกบางหนึ่งโดนเนาะ
ตึกไปซ้องเลยกลัว ดอกเนี่ย
โอ้ยติดหวัดบ่เนาะ คันเนื้อคันตัวละ
โอ้ยบ่เหลือหรอก หลาเป็นน้ำกันน่ะล่ะถูกต้องแล้ว
ไปฉีดยานำกันหรอวะ
มันเสียเปรียบกัน ยังไม่ได้ฉีดยังกินยาว่า 3 มื้อเลย
เอ อใครเนี่ย
เอาโชค
เออ พูดได้แล้ว
ไม่ได้กำไรแล้วบ่
นี่เดี๋ยว
เสียแล้วบ่
บอก
เสียกับบ่เสียได้ก็ยังบ่ได้ แย่งกันที่แตกอีก
มีแม่สอนรถแทงได้ก็ไม่เสียก็เสียนะสนุกเกอร์ครับ
เนี่ยเลย
เปลี่ยนไงเดี๋ยว
แจ้งเอาอย่างอาทิตย์
ฮะแจ้งเอาตังค์ก่อน
เอา
สิได้บ่
กระดูกบ่
สิได้บ่
ถ้าพอยืนระยะอยู่เลยก็พูดแล้ว
คุณได้ยองอยู่ของเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวที่คอยไปเลยตอนเนี้ย
บางพี่
เออ
วันนี้คอยไปแล้ว
เนาะ
เจ้าเห็นว่าแต่เที่ยวไปสองไปแล้ว
แม่ ถือว่ายืนระยะได้ดีเลยเนาะมวยเขาเป็นมวยกัน
มันเจ็บปวดมันเป็นงานศพคุณ อ่านแล้วไม่เอาเต็มที่แล้ว
ยืนระยะได้ถือว่าเก่งหลายเลยแต่
เสียบทิศเสียบ
อุ้ย
เอา
เอาก็เตียนตรงไปกันสั้นเลยนี่
มีหนึ่งแล้วลูกพี่
ว่าแบบ
โอ้ยนั่นนั่นแล้ว
เขาแม่มันเดี๋ยวบอกไม่ถึงอ่ะ
เตียนตรงรถเท้ากิน
ใจเย็น สัญญากันฮอด6 โมงเช้ารถมื้อเนี่ย
เออใครอยู่ หน่อยนึง
บาทกว่าสิ
โอ้ยังไงยังไงเขียว
บิ๊กสไนเปอร์เนี่ย
หนังโป๊ะแล้วเนี่ย
ที่ตรงบ่ได้มันเต้นนะคือแบบ คิวมันเต้นลง บิ๊กสไนเปอร์
2 เมตร โอ้โห
โอ้โห มันโหดเกิน
3ไปยากเห็นละที่ของเรา
ได้ทีเด็ดแบงค์ร้อยทีเด็ด
3 2 2
เอาเถอะเป็นแทงแล้วกัน
ตอนนั้นละ
เฮ้ยมึงอย่าว่าลูกน้องกูได้
สั่งให้เอาตัวนั้นเนาะเอาตัวนั้นตัวนั้นวิ่งเนาะ ที่สอนมื้อหน้าแต่งเงินหัวคิ้วให้เลยนะแต่งเงินคุณ เฮ็ดบ่เป็นนะ
ปล่อยอย่างนี้เต็ง
เออมวยบ่เนียนหัวคิ้วตัวนั้นบ่เนียน
วันนี้แต่งงานหมุนผมมา
จอละ
เออ โอ้ยคือไปอยู่สูงแก
แต่ว่าพวกกล้องในบ่เนี่ย
เดี๋ยวแม่หนึ่งเฮา
พวกของกองหา
ไอ้สอนครับ
ลูกนี่แม่ก็พูด
สมมติลงยี่ฟ้าหวานเลยลูกเนี่ย
ต่อไปแค่สองหนึ่ง
โอ้ จะเสมอลงก็ยากแล้วนะดิ
กูนี้ใจหูเหลี่ยมดี
คุณนายเนาะ
เหลี่ยมแกเหลี่ยมแกต้น
เอาหุ้นอีกหนึ่งนะไอ้สอน
พี่จะหาเก่งเหรอ
เหลี่ยมแกต้นเหลี่ยมนะ
แปดดีกว่าที่ของ
โอ้ยสูงยังไงฮะ
เฮ้ย โอ้400เลย แล้วแปดแล้วเนี่ยเดี๋ยวร้อยแปด หาเก่งเลย400
โอ้ต้องเปิดอย่างนี้
เออเปิดจังซี่ละจึงครึ่งมันบ่
หาเก็บ400ละ
รอดบ่กูเนี่ย
400 5 ชั่วโมง5 5 5 15เดี๋ยว150 50 บาท
5 20
เออดำเออ
มานี่มานี่เล่นลงมาพี่มานี่มานี่
ลง
มานี่เอ้ยมานี่
โอ้ตัวผมก็สิได้นะแต่ว่า ไปกินเนี่ย
มันเพื่ออัดแล้ว
อ๋อใครเนี่ย
โอ้โห
ใช้ไปซอสมา
เลี้ยงข่าวมาทุกกันไหม
อืม
มึงต้นคอนี่ เห็นบ่ล่ะ
เห็น
ตำนานบุกงูน
คือเก็บอยู่เก็บร้อย
ว่ามันเสนอเจอกับมือหนึ่ง
อายุแล้ว
มันเกี่ยวเนาะ
เจ็ดบาท
กัน
อ้วยกันมาเนาะ
โทษ
เอาฟุกเว้ย
โทษ
โอ้เดี๋ยวออกกูนะเอ้ย
มันจะโค้งลงมาแล้ว โค้งออกเฉยเนาะ
เอออยู่ดี
โทษ
แล้วมันมาแย่งอีก2-3 มื้อยังไม่ไปเรียน
ดีครับ
แล้วก็พยายามอีก2-3 มื้อมา
เรื่องนี้
2-3 มือเขาหนา
2-3 มื้อมาก็เอาดีเรา
ว้าว
ปัญหา คันเข้าบ้านที่ปัญหาจับเป็นโตยากเข้าใจบ่
ต้องมีมือเดินสายมาที่เนี่ยแหละ
นั่น
ที่สอนมาโดนเนี่ย
แม่นึงซึ่งรู้ตัวเปรียบ
มันไม่ได้ถูกเนาะ
เออ
เอาวิ
ละ
มันมีเรื่องสายมาไม่ได้ถูกถูกมีมันเหรอบน
คนทุกคนรู้ อายะสไนเปอร์ไม่ได้มาง่ายเลย
ก็คมอยู่เลย
โอ้ยแม่นเลยแหละโอ้ไม่ได้แหละ
เยี่ยมโอ้โห
โอ้โหกันดี
กูว่างกูอยู่ดีแล้วมันกินหมกแสบเสียบ
โรคตับไป
ตัว 2 4 3 4
มับเนาะ
ปั๊บ
หนึ่ง
ใครว่านี่นะบอกบิ๊กแล้วต้องนะ
เป็นโรคตับพวกมึงอะใครกันยังไงได้อย่างเงี้ย
จะออกไกลๆเด้อข่อยต่ำต่ำแล้วมันจะกัดข่อย
อยู่โรคตับ
มันไม่ส่งแล้วบิ๊กอะไรเป็นกล้องมันวันนะมันเป็นของใครนะ
นะ ต้องยังดี
เอาอยู่กูพ่ออยู่นี่อยู่นี่
ข่อยเบียดหน่อยเดียวนะมันกัดข่อยกันนะ มันสกกับตัวน่ะ
บอก
อีตัวไปใส่ถุงตีนนี่ซื้อแล้วมันสกกับมันมีแค่
ไม่เคยกัดกูเลย
ไม่ลูกพี่แทงลูกพี่นะ ลูกพี่ออกอาวุธด้วย สองเกมสองเกมด้วย
บังเนี่ย
เดี๋ยวว่ะ สไนเปอร์มันเงียนว่ะ
โอ้ยนี่
เออมาวิ่งมา
เออสอนนี่ก่อน
เมา
ไปออกอาวุธใช่ไหม
เออเดี๋ยวสอนนี่ก่อน เอาสอนนี่ก่อน
เดี๋ยวสอนหน่อยครับ
กันสู้กันเรือหายแล้วครับ
เบรกพักเบรกดิมึงอ่ะ พักเบรกไว้ก่อน
หยุด
ขอสอนนี่ก่อน
จะเอาอะไรลูก
ขอสอนนี่
เออสอนนี่ก็ได้
เอา นั่นละ
โอ้ดูใหญ่กูแทงหมดแล้วนะพวกกูบังละ พี่ออกอาวุธยังหน่อยไม่ได้ว่ะ
เออได้อยู่ เดี๋ยว
ออกมา ออกมามัดรวมกันมา
เอากูบาด
โดนลงไปก่อนที่ไหน
อัดช็อกเลยได้ป่ะ
เฮ้ยอ่านเขาดิ ต้องพี่แบงค์เนาะ
เอาเลยนะ
เดรู้ตัวแล้วเด้เริ่มรู้ตัวแล้วเด้
เอาใครแล้วละเบิดแล้วละ
ใครโดนแล้วเนี่ย
บ่ได้แล้ว
โอ้ใครอยู่เงินน้อง
ซีละเอาไปยอมเราซี
เฮ้ยแข่งมาเถอะโซ่ไอ้ ดูสิเนาะ หยอกมึงเล่นดูสิเนาะ
กินจังหน่อยก็บ่เห็นนะไอ้สอนเนาะ
ไม่อยากได้อะไรนะ
อาทิตย์ละอาทิตย์
อาจละเดี๋ยวดอกดิน
เมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ไอ้นั่นมันได้โดนน่ะ
โหดเอาใครจะบัง
บิ๊ก
บีบอก อ่านไปทั้งโดน โดนละ
บางลูกนี่ เป็นไง
อยู่แล้วไม่ได้แล้วล่ะ ใช่เลย
โอ้ยจังสีวะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอออุ้ย อะไรวะ
นี่แหละ
สามคนสองเนาะ
แม่แม่เอา
เอา
ยานะขาวอ่ะ
เดี๋ยวนะเอาอยู่ บิ๊กสไนเปอร์
เดี๋ยวชอบด้วย เบรกเบรกเบรก
ไหนถึง
เบรกเออเบรกเอ้ย
เห็น
อินเสย
เห็นเสือ
เสียเลย
โอ้ยหน่อยเดียวนึงนะ
เห็นเสือเออ
แก้ว
แก้ว
เนี่ยที่มันหันเนาะ
เอาแม่สอนเก่งเจ้าอ่ะ
อ้าว มือลงมือลงมือลง
ติดแล้ววะน่ะ
เดี๋ยวเสร็จติดติดติดแล้ว ติดสักเดียว
งานเข่าแซ่บเลย
วางสนุกคนรู้ได้
วางเขามาวางกันตัวเองกันครับ
โอ้มันเก่งเกิน
โอ้ย
ดีนะ
แอบโชคเรียนเนี่ย
ว้าย
เรียนนี่
เอามวยค่ายเนาะแบบอาวุธหลากหลายก็ธรรมดาตัวเนาะ
มีสอบกลับมีอยู่คนนึงนังไม่ครบเครื่องเลยโชคนะ คนไหนบ่
นี่ให้เป็น มวยค่ายรับแขกได้เลยเนาะ อาวุธโบราณหลาย
อาวุธหลากหลายขนาดนั้นวะ
ผีพามเข้ามาก็ต้องโดดแน่ละ
ไปเขาแทงหนูลูกก็แทงหนู เมืองนี้ช่วงผ่านแล้ว
โดนอาวุธหลากหลายแล้วหมด
เห็นสอกกลับมึงยิ่งเล่นแผนเลยเนี่ย
โอ้
โอ้อยู่เขากลางตัวเลยว่ะ
เขาแล้ว
ต้นใส่โบ
เอาแม่เก่งเจ้าอยู่นะ
ขาวอยู่ดี
สอนจัดเนาะ
จะไม่นึกว่าเนาะ
เก่ง
สอกดิ
มันสอบสับมอง
ผิดโซลูกเก่งเนาะให้เกียรติอาทิตย์ให้เกียรติละ
ต้องเป็นมือนึงว่ะแทงแทงเขาให้แทง
เอาไปแทงเด้
โอ้ย
บ่เพิ่นได้แทงเด้
ไอ้รถอีกแทงแทง
แทงกับบ่ได้ว่ายากว่าง่าย
ไม่ยากเลยนะ
เอา
เอาดิ นี่ยังสอน นี่ยังมาสอน
โอ้เสีย
เสียต้องยอมละ
แล้ว เดี๋ยวลงพลับ เปลี่ยนก็ได้หลาย
โอ้
แต่ใครกินไปทุกที่เยอะ
โอ้ยน่าจะให้เกียรติเนาะ เอาแจ้งกับว่าปากว่าอย่างนี้ให้เกียรติแล้วลูกพี่กับว่าเนี่ย
ว่าคนบอกให้ยังไงดิ
เอาหน่อย
ตัวไอ้พวกคนก็บอกให้อีหลี
เอาหน่อย
เงี้ย
เอาไอ้แดงแสดงว่าความผิดเป็นของกูไม่ได้อยู่ที่กูเนี่ย
จับป้ายเลยบ่
เย็นลูกพี่
ไม่ได้
เห็นบ่ล่ะ
มาไปแห้งกันดอก
เจ้าอย่าไปตื่นแม่
สายตา
เจ้ากูข่อยต้องอยู่ตื่นอย่างข่อยยังซื่อๆอยู่น่ะ
เอา
ตื่นแล้วออก
กูว่ามึงแดงนี่แหละวิกูว่ามึงมาตื่น
เห็นแน่นอน เห็นนี่ เห็น
ไม่ใช่มาตื่นแน่หรอกอีก
บ่ เห็นตัวป้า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 แล้วก็บ่ได้ย่านเลยมัน
เห็นแล้ว
มันบ่กล้าเล่นกับมึง
เห็นตั้งหลายคนอ่ะ อ๋อ
ลูกน้องบัดเนี้ย
เห็นตั้งหลายลูกนี่น่ะ
13เนาะ
สายตาวัดสายตา
แซ่บแล้วส่งได้ส่ง
เอาเนี่ย
เห็นด้วยเองมันจะจอแล้วบอก
คือยามันจอ
อ๋อ
ดกแบบนี้ดก
เพื่อเก็บป้า
กล้าแล้วลูกพี่เนาะ
เอาไว้
ยา
ลงเหรอเปลี่ยนเลยข้างคนทางพุ่นเรียนแท้
ห่วงไหลบ่ครับ
สไนเปอร์บนแดดแดงเลยเฮา
โอ้ยเด็ก
การเขียว
7 7 8
กันก่อนกันก่อนเสือลูกเจี๊ยเสือลูก
กล้าแล้วพี่เนาะ
เออไกลๆพุ่นละ กันไว้ ใส่ก่อนใส่สาวก่อนลูก
บอกกัน
กันเลย
บ่สู้เด้
มวยหมัดที่มันตีเขามันแม่เลย
มันสอบรัดหน้าแล้วเหรอ
หาทางหนีซื้อ
ที่อวยทุกที่จริงๆเนี่ย
เด้งแห้ง
เอาอัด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 
มา
วาย
อัด คนนี้น้องเลี้ยงหมายปัดกัด
บุกัดดอกมาอยู่เนาะบุกัดเนาะอย่าให้สอนอยู่ใกล้มันเนี่ย พี่ไม่อยู่พี่เร็ว
เอานอกคุณอยู่ไว้มึงอยู่เอานอกคุณอยู่เอานอก
อยู่พี่เร็ว ฮะ เอามาอย่างไรเนี่ย ฮะ อยู่นั่งอยู่พ่อแม่บ่ นี่กลับบ้านแล้วบอก เอาเศร้าอ่ะก่อน ที่สอนคนแล้วเว้ย
จะสิปวดเท่เลย
โอ้ยอย่างก็ติด
เจอไปห้าแล้ว
กดเลยกดเลยลูกพี่ จับเปิดโต๊ะให้เบิ่งรถ
แม่รู้หลงไปอ่างทองแล้วนะพี่
ไปแตกเลย
ลูกเขาข่อยเลยเจ้า
นี่นะท่านพุทธเห็นแล้ว บ่ทิศบ่ธรรมดา กูข่อยบ่ต้องย่านฟรีสไตล์รถเจ้านะ
ดำเลยลูกนี่
บ่ต้องกดดัน
ได้แล้วได้
นอนถ่ายเลย
มันไทยได้ลงอีกว่ะเมื่อกี้ เก่งเลยว่ะ
โอ้น้ำหนักแม่
4 เมตร
อ่อนแท้
ยังไงอยู่
แก่ลงเลยลูกเนี่ย
บ่ถอยไปรถถอยไปได้กันเลยเด้อเนาะ
โอ้บ่ได้
เดินว่าตัวพี่นะ
ดึงคือคักเลย
เดินกับพวกก้าวขาเนาะเดินได้ไหนพวกก้าวขาไม่ใช่ยาว
คักมันคือ
ก้าวขาสั้นบ่ก้าวขายาวน่ะขาสั้นๆนึงน่ะ
ย่านมันไปไกลโพดว่า
เนี่ยมันเรียนลงหูบ่
ที่เรียนลงหูไว้ด้วย
ย่านมันไปไกลโพดว่ามันดีดำยังไง
เสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยโจ
ดูว่าขาวผู้เรียนว่ะ
เสียบโชคเสียบ
ง่ายๆนึงนะน้ำหนักบ่ได้
นี่ละบิ๊กสไนเปอร์อ่ะ แม่นี่หลีเด้บ่ได้ว่านั่นเด้ นี่
โอ้หลายอยู่หลังก็ยิง
กูก็มีอย่างบ้าง
เสียบเสียบ
แค่ที่ไปหน่อยที่หาที่หกไปอ่อนหลาย ชมพู่
2 เมตรนะครับ
2 เมตร
โอ้
60ไป นี่ไม่ใส่บ่ละเขาน่ะนี่
โอ้ยไม่หนึ่งแกละ
มือสอง
แกลงเลย แกลง
จะลงไปสอนแล้วมัน
แดง
สองใช่ครับ
โอ้ มันจะของ
ชิบหายเลย
ของนี่
ไปได้หรอก
เฮ้ยเนาะ
เสียบที่เสียบ
เจ็บไม่รู้ของ
เสียบจังได๋มันเห็นบ่ล่ะเนี่ย
โอ้ยปากกลัวคุณส่วน
ลุกไปเลย
มันได้สำนั่นเด้
ลุกเกอร์
เห็น
ต้องนอนกับงูเลย
ไปลงมันไปอยู่สั่นหามเฮ้ยดีเลยกูเห็น
มา
โอ้
ฟังไว้
อุ้ยกูนึกว่าหายแล้วดิ
สนุกเกอร์บ่
แค่
สนุกเกอร์ครับ
แก้ครับแก้ครับไปทราบว่า20ไป
ไม่สี่สิบนะ
ซ้อมมันนี่ซ้อม
ซ้อมอีกสี่ ซ้อมอีกสองเช้า
ปิ้นละมันปิ้นละปิ้นปิ้น
โอ้ยบิดนี้ไปอย่าง
เย็น นิดนึงนะลูกพี่
คือดูดีเลยเนาะโอ้ยดีเนาะพี่เนาะโอ้เปลี่ยนได้
บิดหนีไปหยัง
โอ้
นี่คือว่า
อย่าไปเปียด
ลงมา
ผ่านไป
ดิอย่าไปเปียดดิ
ลงแล้วคนนี้
อย่าไปเปียดดิ กันไว้เสือ
เอาสิ่งก่อน
เสียบรถ
นี่แผลห้องเขาบอกพี่มึงน่ะ
โอ้ย กันคนนั้นนี่มัน
ด้านเปียก
ข่าวตุ่มนี่
ด้านเปียกนี่
อุ้ยเปลี่ยน
เอามา
เอาละ
นะเว้ยไอ้เนี่ยไอ้
40ครับ
มา
แป๊บ
โอ้
เนี่ย
โอ้กินแผลเป็ดอยู่แล้วโอ้โห เฮ้ยไม่ได้กินเขาไม่ได้เขากินแผลเป็ด ตอน60ครับ
ไหลนอกขึ้นสิแบบ
เอ้า
โอ้โห
อีหยังของกูอีกแล้วนี่ได้แตะโตอีกแล้ว โอ้ อ่อนเทะ
มันสี่สิบแล้ว
เบิดแล้วจังซี่
ก็ต้องใช้เลขก็ได้นะเพราะตูน
มันก็ต้องเจ็บแล้วก็เด็ก
เนาะ
เห็นบอก
ยังไม่โตโทษ
แม่คันเขียวเลยนะเดียว
เอ อใครอยู่
โอ้
เยี่ยมเลยเยี่ยมนั้น
เดียว
ไม่นะ
เนี่ย
ไอ้อยู่
บ่ใครดอกบ่ใครดอกโอ้โห
เยี่ยมเลยลูกนี้เนาะ
เยี่ยมขาวอยู่ซิ่งเป็นเลย เนี่ยแต่ขาวนะ
เออลูกแม่งเลยเปรี้ยเลยเนาะ
โอ้ใกล้เคียงรู้ว่ามันลง
ลูกแม่งใกล้เคียงมันเนาะ
ตั้ง ขึ้นด้วย
อะไรนะ